คลิปนี้มีของแจกฉลอง ติ๊กต็อก GrabDriverTH ครบ หมื่น follower วู้งานนี้แจกหนักเฉพาะคนขับ Grab เท่านั้น ของรางวัลมากถึง หกสิบ รางวัล มูลค่ารวม สามหมื่น บาท กติกาของเรามีถึง สอง แบบด้วยกัน สามารถเลือกร่วมสนุกได้เลยค่ะ ใครสายคอนเทนต์แค่อัดคลิปชวนเพื่อนมาขับ Grab ตามสไตล์ของตัวเอง พร้อมติด แฮชแท็ก Grab แจกหนักฉลอง สิบ เค คลิปไหนโดนใจเรารับไปเลยเสื้อแจ็คเก็ตซูเปอร์ฮีโร่จำนวน สิบ รางวัล ส่วนใครสายคอมเมนต์แค่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าทำไมต้องติดตามช่องเรา ชอบคอนเทนต์แนวไหน และอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรต่อลุ้นรับหมอนผ้าห่มสุดน่ารักจำนวน ห้าสิบ รางวัลไปเลย ทั้งหมดนี้ต้องกดติดตามช่องและกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ถึงจะครบกติกาของเรา และเงื่อนไขสำคัญ ผู้ร่วมกิจกรรมต้องเป็นคนขับ Grab ที่ยังวิ่งรับงานอยู่เท่านั้นนะ สามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน จนถึง สิบสาม ตุลาคม หกหก และประกาศผลพร้อมกันที่ TikTok วันที่ สิบแปด ตุลาคม หกหก ค่ะ แจกหนักขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้ว มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ